สวัสดีครับผมพีมเอกนะครับจากบริษัท IDEA I CAN นะครับ ก่อนที่เราจะทำการก่อสร้างนะครับ สิ่งแรกที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ คือคุณภาพของวัสดุก่อสร้างครับ สิ่งสำคัญในการดูคุณภาพของวัสดุก่อสร้างนะครับ คือเครื่องหมายมอกมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับ โดยเครื่องหมายมอกนะครับ จะเป็นตัวชี้วัดว่าตัวผลิตภัณฑ์ได้ผ่านการทดสอบมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยแล้วนะครับ เครื่องหมายมอกมีความสำคัญในหลายด้านดังนี้ 1. รับประกันคุณภาพและความปลอดภัย เช่นเหล็กปูนซีเมนต์หรือท่อ PVC ที่มีมอกจะมั่นใจได้ว่าแข็งแรงทนทาน และใช้ได้จริงในงานก่อสร้าง 2. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานอาจทำให้เกิดอาคารทรุดหรือพังหรือถล่มลงมาได้นะครับ 3. เป็นข้อกำหนดตามกฎหมาย วัสดุบางประเภทเช่นเหล็กเส้นปูนซีเมนต์ต้องมีมอกโดยกฎหมาย หากไม่มีถือว่าผิดกฎหมาย 4. สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและเจ้าของโครงการ การใช้วัสดุที่มีมาตรฐานย่อมแสดงถึงความรับผิดชอบ และความโปร่งใสของผู้รับเหมา 5. ช่วยให้การควบคุมคุณภาพของวิศวกร วิศวกรมักตรวจสอบว่าวัสดุทุกชิ้นต้องมีมอกเพื่อให้งานออกมาตามแบบ มาตรฐาน และแบบความปลอดภัย โดยสรุปนะครับในการเลือกใช้วัสดุเราควรมองหา สัญลักษณ์มอกนะครับ เพื่อเป็นตัวการันตีในการเลือกใช้วัสดุครับผม เพื่อให้เกิดความมั่นใจในงานก่อสร้างครับ วันนี้ก็จบความรู้ดีๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในเนื้อหาต่อๆไปของทางเราด้วยนะครับ
ทุกไอเดียเราสร้างได้ ไอเดียไอแคน